ชุมชนซอย14นะครับ เข้ามาเดินเที่ยวท้ายๆซอย มาเจอใครเนี่ย พี่ใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอ่ะ
สอยลิงปิง
โหซอยตะลิงปิง
นู่นไปดูมะเฟืองข้างในนู่นนู่น
ไหนตะลิงปิงดูดิ
นู่นข้างในนู่น เนี่ยลิงปิงเต็มเลยเห็นป่ะ
ไหนเขาต่อยยังไง
นี่ไงพี่ก็เอาไม้นี่ไงสอย
เหรอ
เออ
ทำไมไม่ขึ้น
ขึ้นได้ไงหรอ
เหรอ
มันก็หักอะสินู่นดูมะเฟืองนู่น
ไหนมะเฟือง
นั่นไงไม่เห็นเหรอ
โห มองเห็นไหมครับมะเฟือง
นู่นน่ะเต็มเลยเห็นป่ะนั่นน่ะ
เห็นไหมครับ
เนี่ย สอยเลยอุ้ยนี่ไงลิงปิง
ซอยให้ดูสิใส่ให้ดีสิ
นี่นี่นี่ลิงปิงเห็นป่ะ นี่สอยอย่างงี้ นี่
โห เปรี้ยวปี๊ดเลยนะเนี่ย
นี่ เห็นป่ะ
ปอบอกว่าเอามะเฟืองไปฝากด้วย
ใคร
ไอ้ปอมันตากผ้าอยู่
เหรอ
ครับ
เด็ดเลย
โอ้โห ไปครับพาไปดู
นี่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 ดูตรงนี้นี่นี่เอิ้มไม่ต้องไปไหนนี่นี่นี่เห็นป่ะเห็นไหม เห็นยังนู่นน่ะเต็มเลยนี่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 อยากกินก็เข้ามาเอาเลยนะคะให้ฟรีค่ะ
ดูมะเฟือง มะเฟืองต้นนี้อร่อยมากเลยนะครับ
เต็มเลยอ่ะ
โอ้โห
มากินเป็นเหรอ ไอ้ปอมกินเป็นเหรอ
ถามว่าพี่ไปไหนอ่ะ บอกพี่เข้าไปท้ายซอยไปดูมะเฟือง
เออ
โอ้ป๊าดเป็นก้อนเป็นโงนเลย ดกมากครับ
เห็นไหม เอาแส
อะไรบอกมันเป็นยังไงครับพี่บอกมันเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยนะปอ
งขึ้น
โหแต่สูงมากเลยอ่ะ ไปครับซอยมะเฟืองกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเพิ่งนั่นนะเดี๋ยวพี่เข้าไปนั่นให้ เดี๋ยวพี่ไปถ่ายไอ้นี่ให้ นะเดี๋ยว แป๊บ
ทำอะไร
พี่ไปเด็ดไง
มีงูหรือเปล่าเนี่ย
จะพูดทำไมเนี่ย
อ้าว
กูนี่จะกลัวอยู่
อันนี้เป็นบ้านเช่านะครับ บ้านเช่า เด็ดเอาลูกใสๆอ่ะพี่
ใช่
ใสๆมันอยู่ใส
นี่สายๆมันอยู่สิ
<laughs>
มันต้องเข้าตรงนู้นนะอึ้ม
นั่นไง
เดี๋ยวดิ หีแม่งว่ะ
พูดจาหยาบคาย เวลาเราตกใจเราอยากอุทานแบบนั้น เราต้องอุทาน โอ้ยรวย
โอ้ยคุณพระช่วย
อย่าคุณพระท่านไม่ช่วยหรอกพระ ไม่เอาถุงมา
เออ
เอาลูกใสๆส
นี่ไง
ิ
เดี๋ยวก่อนดินี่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 
นั่นน่ะ ลูกเหลืองๆอ่ะ ตาย มะเฟือง โอ้ย
นี่
อันนี้คือแบบว่า
อึ้ม
อุ้ยหักมันเลยเหรอ ว้าว เห็นไหมครับโอ้ มะเฟืองนะครับ ไม่ใช่มะไฟนะครับ อันนี้มะเฟือง พี่เดี๋ยวเอาไม้สอยเอาสูงๆอ่ะ
ใช่
นู่นน่ะโอ้โหลูกเหลือง โห มันสุดยอดมากโอ้
อึ้มอยู่นี่ อึ้มอยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหน
อึ้ม
อร่อยมากเลยนะครับ ไม่รู้ ภาษาไทยก็มะเฟืองอะเนาะ
มะเฟืองนี่แหละ
โห พี่เป่าถุงมาก่อนดีไหมอะ
นู่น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 เอาข้างบนนู่นเอื้มตรงถ่ายข้างบนนู่น
มาออกมาเอาถุงก่อน มองเห็นไหมครับ สูงมาก แต่เรามีไม้นะครับ เรามีไม้เอาได้
ไม้สอยไม่ใช่ไม้เอา
<laughs>
ไม้สอยได้
ว้าว นี่ครับลำต้นมัน ไม่น่าเชื่อนะครับ ในบ้านเช่าอย่างนี้ก็จะมีมะเฟือง
นู่นดูลิงปิงเด็ก
ไหนดูตะลิงปิงสิ เห็นไหมครับ นี่ดอกตะลิงปิง มันกำลังเป็นดอกก็มี
แล้วเนี่ยมาทับลิงปิงทำไมเนี่ย เนี่ยไม่เห็นจะสั่นจะหยุดนั่นได้ไหม
อ่ะ จับอย่างเงี้ย เราเดินไปไหนก็ถ่าย เนี่ยอ่ะ
แล้วก็ไม่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะเอาสวัสดีใหม่
ก็สวัสดีครับโห อันไหนร่วงก็คือร่วงนะ
มันไม่ค่อยเห็นนะอึ้ม
มัน
ใส่ถุงเอา
ได้น้องมาขึ้นให้แล้วนะครับ
เก็บใส่ถุงเอา โอ๊ย ดูถุงเนี่ย
ปอยกมือบ๊ายบายหน่อยปอ
ไอเนี่ยมันเหนียวอยู่
ยกมือหล่อๆหน่อย
ต้นไอเนี่ยมันเหนียวดีอยู่
มัน
นั่นดีๆนะปอดูกิ่งที่มันสดๆเด้ออย่าไปเหยียบกิ่งมันแห้งๆนะ
เหยียบกิ่งแห้งแล้วร่วงลงมาเลยนะ
ไม่ไอเนี่ยมันเหนียว
ไม่เอาถุงให้ปอก่อน
ไม่เหนียวหรอกยาย นั่นแหละเก็บมาให้เพื่อนให้ใครกินน่ะแต่เขาไปเลยเยอะแยะ
เดี๋ยว
เอาลูกใสๆใหญ่ๆ
เก็บเอาไปเลย
ใหญ่ๆ
อ่ะปอ
ใส่ใหญ่
ใสๆอะปอ
ลูกใหญ่ๆใสๆอ่ะมันจะอร่อย
นั่นน่ะนั่นน่ะลูกอย่างนั้นน่ะ
ลูกเขียวมันจะไม่อร่อย โอ้ยมีลิงขึ้นต้นไม้ ช่างมันตกก็ช่างมันน้อง
ค่อยๆจับ
มะเฟืองนะคะมะเฟือง
ไม่ใช่มะเฟืองไม่ใช่มะม่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะคะ
นี่แหละครับ ชุมชนซอย14ใต้ทางด่วนวัดมะกอกนะครับ
อยากทานเข้ามาเอาเลยนะ
อยู่ ถ้าใครอยากทานเข้ามาเลยนะครับ สุดซอยซอย14นะครับ
ฟรีนะ
ฟรีไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ ซอย14ที่ไหนบอกด้วย
ซอย14ที่ไหนบอกด้วย
เออ
ทำอะไรครับ
ตากผ้า
ตากผ้าเหรอ
อ่า
นี่นะครับก็อยู่กันแบบเนี้ย
เช้ามาไม่มีอะไรเลยค่ะ
เนี่ยครับ มันก็ซอยทะลุหากันได้หมดเลยนะครับ เป็นซอยทะลุหากันได้หมด บ้านเช่าเป็นหลังนะครับ อยู่ ใจกลางกรุงเทพเลยนะครับ เนี่ยแถวแถวอนุสาวรีย์ พามาดูบรรยากาศซอย14หลังจากถ่าย คลิปสั้นให้ดู เนี่ยนะครับ เห็นไหมต้นมะเฟือง ต้นใหญ่มากสูงมาก นี่แหละครับ มีเยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเดินดู นี่แหละครับ วิถีของ คนที่จาก บ้านมาทำงานที่กรุงเทพ นี่นะครับ ถ่ายให้ดู วิถีของ คนทำมาหากิน นี่นะครับ บ้านนี้ก็รับซักเสื้อผ้านะครับ รับซักรีด ทะลุหากันได้หมดเลยนะครับ ไป เดินไป ถ้าใครอยาก กินมะเฟืองเข้ามาเอาได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ มาขึ้นเอา มะเฟืองต้นนี้อร่อยมาก นี่ก็เป็นบ้านเช่านะคะ อันนี้เป็น ตึก พี่ใจอยู่มากี่ปีแล้วครับ
อุ้ยหลายสิบปีแล้ว
เหรอ
20-30 ปีแล้วมั้ง
เหรอมาอยู่ทั้งครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ ระวังดูปอด้วยระวังมันเหยียบกิ่ง
พี่ใจ
ครับ
ปิดคลิปให้หน่อย ขอบคุณทุกคร
ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจนะคัะ
บ
ติดตามคลิปเฮงๆปังๆด้วยนะคะ
ว้าว น่ารักอ่ะ นี่นะคะ พี่ใจก็เป็นแม่บ้านแฟนพี่ใจเขาทำงานอยู่รามานะครับ โรงพยาบาลรามา อยู่ห้อง
นิติเวชค่ะ
นิติเวช ผ่านะครับ ผ่า
สนใจไหมคะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ปังก็จะจบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ
ตามด้วยนะคะ
ถ้าจะมาได้เลยนะครับ นู่นคนอยู่ข้างบน
พอเหยียบดีๆนะ
สวัสดีครับ เราไปพร้อมกับภาพนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห
เพิ่มไม่เอาอีกเหรอพอแล้วเหรอ
มะเฟือง
เอาก็มาเก็บ